ยักษ์ใหญ่T-S 90 สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ช่วงเช้า คนขับรถมาเปลี่ยนคลัตช์ก่อนนะคะคลัตช์ตัดหญ้าอันนี้ของใหม่มาเอามาจากบ้านแล้ว อันนี้ของเก่าสภาพหมดแล้ว ใหม่ละตัวไหนก็ใหม่แล้วจะเอาออกแล้วเดี๋ยวจะใส่ เมื่อวาน หญ้าคา หนายังติดอยู่ข้างใต้เครื่องตัดหญ้าอยู่เลย เหนียว คลัตช์มันอ่อนแล้วแต่ว่าพูดยากอันนี้มัน คนขับก็ถอดนะเดี๋ยวถอดนี่ออกหมดแล้วเดี๋ยวจะใส่ของใหม่เข้าไป ต้องถอดออก จะยุ่งนิดหน่อยตรงนี้แหละเพราะว่าถ้าอยู่บ้านอะทำอะไรมันจะสะดวกกว่า อันนี้อยู่ในแปลงยังไงก็ต้องทำใส่ให้ทำงานได้ให้เสร็จ เดี๋ยววันนี้จะย้ายจะกลับบ้านนิดนึงไปเป่าลมไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเช็ครถ เติมลมด้วย นะครับเหลือว่าตรงนี้เหลือประมาณสัก3 ชั่วโมงได้มั้ง ได้แหละก็เดี๋ยวกวาดดินลงตรงนั้นอีก ต้องเอาหมดนะคะเพราะว่ามันไหม้ ตัวล็อกงออยู่ตะปู คาร์ดที่บ้านมีสำรองนะคะเอามาแล้วจริงๆโชคดีนิดนึง นี่ของใหม่ทั้งวัน ถ้าไม่มีสำรองก็จะยุ่งหน่อยๆ อันนี้แก้ก่อนเอาให้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ตอนใส่นี่จะยุ่งนิดนึง แดดเริ่มมาแล้วค่ะ เมื่อตะกี้ตอนเราขับรถมาเห็นฟ้าหลัวๆว่าฝนจะมาตรงโอ้ยเต็มอุตส่าห์ดีใจว่าเอ้ยครึ้มๆหน่อยไม่มีแดด มาได้สักแป๊บแดดมาแล้ว ดูสภาพ
ดีว่าเคยเป็นช่างมาก่อน
อะไร
แค่นี้นะเป็นช่าง
<laughs> เอาที่สบายใจ ดูคาร์ดนะคะ สภาพ อันนี้ของเก่า สองอันนี้ อันนี้ของใหม่ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ นั่งกับแกจะต้องใส่คาร์ดเข้าไปอีกทีนึง อันนี้ต้องช่วยนิดนึง เพราะว่าใส่คนเดียวมันจะยุ่งๆหน่อยๆ ต้องช่วย ถ้าบอก อย่างที่บอกถ้าอยู่บ้านอ่ะ น่าจะทำคนเดียวได้ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะ ตอนนี้ขออนุญาตช่วย นะใส่คลิปแป๊บ เอ้ยใส่คาร์ดใส่คลิป